สวัสดีชาวลัคนาและราศีสิงห์นะคะ นี่คือการพยากรณ์ประจำเดือนกันยายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ คุณกำลังพบกับครูมิตูน ศิลาพยากรณ์นะคะ ในการพยากรณ์ของเรานั้นใช้หินมงคลในการพยากรณ์ค่ะ และการพยากรณ์นี้ก็เป็นการทำนายโดยรวม ไม่ได้เจาะจงคนใดคนหนึ่งนะคะ แต่จะเป็นการแบ่งตามลัคนาและราศีค่ะ ซึ่งคราวนี้เป็นคิวของชาวสิงห์กันค่ะ ถ้าอย่างไรก็แล้วแต่นะคะ ฝากเป็นกำลังใจด้วยการกด subscribe นะคะ แล้วก็กดกระดิ่ง แล้วก็ถ้าสามารถกดแชร์ได้ก็กดแชร์เลยนะคะ จะขอบพระคุณอย่างมากเลยค่ะ มาดูคำทำนายกันดีกว่านะคะสำหรับชาวสิงห์ ดวงการงานเป็นอย่างไรบ้าง ผลออกมานะคะ ดวงการงานในเดือนนี้นะคะ ต้องบอกว่า เออ มันมีความสุข มันเป็นการทำงานที่มีความสุข แล้วก็เพื่อนร่วมงานเนี่ยมีความเป็นครอบครัวกันมากขึ้นนะคะ คืออยู่กันแบบครอบครัวนะคะ แล้วก็มีความสุขจริงๆนะกับการทำงานอ่ะ เหมือนกับทุกคนอ่ะช่วยกันเพื่อที่จะสร้างครอบครัวของเราเนี่ยให้มันราบรื่นให้มันเจริญรุ่งเรืองเพื่อที่จะอยู่ไปด้วยกันได้ แต่ด้วยความที่เป็นครอบครัวค่ะ ก็เหมือนพ่อแม่ลูกอ่ะ มันก็ย่อมมีการแบบทะเลาะกันบ้างเล็กๆน้อยๆนะคะ มีพ่อแม่ก็ต้องสั่งสอนลูกบ้างประมาณนี้นะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นในการเป็นครอบครัวค่ะ มันไม่มีใครเกลียดใครนะคะ เพราะว่าสุดท้ายแล้วทุกคนอ่ะเข้าใจตรงกันว่าที่เราทำอยู่ทุกวันเนี้ยก็เพื่อครอบครัวเนี่ยแหละค่ะ คือระบบการทำงานที่เหมือนครอบครัวของคุณนะคะมาดูดวงการเงินกันบ้างนะคะ ดวงการเงิน ครูตูนอยากจะบอกว่าในครึ่งเดือนแรกเนี่ย เราบอกตรงนะ การจ่ายออกก็ไม่ค่อยมี มันเหมือนกับมันอยู่ในช่วงเวลาที่แบบเฮ้ย เราไม่อยากจับจ่ายใช้สอยอะไรเลยอะ ถามว่าถึงกับประหยัดไหม ต้องบอกว่า ชาวสิงห์ค่ะ ช่วงเนี้ย คุณขี้เบื่อนะ คุณขี้เบื่ออะไรก็ไม่ถูกใจ อย่างเวลาที่คนเขามีความสุขใช่ไหม เขา enjoy อ่ะ เขาจะซื้อนู่นซื้อนี่ happy ปาร์ตี้ อะไรประมาณนี้ แต่ของเรามันคือแบบเดือนนี้ทำไมเบื่อเบื่อ เบื่อแบบไม่อยากซื้ออะไร ไม่อยากใช้อะไรนะ จะใช้อะไรแต่ละทีก็คิดหนักนะว่ามันจะมีประโยชน์ไหม คือเรียกว่า ตรึกตรองอะคิดวิเคราะห์แยกแยะว่าแบบไอ้ของที่เราจะซื้อนี่มันจะดีหรือเปล่า มันจะมีประโยชน์เยอะไหมนะคะ แต่ก็ไม่ฟุ่มเฟือยด้วยนะนะทุกอย่าง ต้องบอกว่ารายรับเนี่ยมันเท่าเดิมค่ะ เท่าเท่าเดิมเลยนะคะ แต่ว่ารายจ่ายของเดือนนี้มันจะน้อยลงเพราะว่า มันไม่ enjoy กับการซื้อ นะคะ ก็เท่ากับว่า คุณก็ซื้อเฉพาะของที่จำเป็นเท่านั้นนะคะ การเงินผ่านไปแล้วมันถึงโชคลาภที่จะเข้ามากันบ้าง เอาเป็นว่าเบาได้เบาหยุดได้หยุด พูดได้แค่นี้จริงๆนะโชคลาภของคุณไม่มีเลยการเสี่ยงโชคหรือว่าโชคลาภแบบงงๆก็ไม่มีนะคะปวดหัวหยุดดีกว่าสักเดือนหนึ่งนะคะที่รักชาวสิงห์ ดวงสุขภาพของชาวราศีสิงห์นะคะ เอ่อช่วงแรกก็จะมีอาการเหมือนคนแก่ค่ะ เป็นลมวิงเวียนศีรษะก็หายาหอมมาติด ติดบ้านเอาไว้สักหน่อยนะคะยาหอมยาลม ยาดมยาหม่องอะไรพวกนี้นะคะทาถูทาถูเพื่อให้ชื่นใจนะคะก็จะเป็นโรคแบบเหมือนคนแก่นะคะเหมือนคนชราเลยแต่ว่าพอช่วงสัก เอ่อหนึ่งสัปดาห์ประมาณสิบวัน สิบวันสุดท้าย ของเดือนนะคะ ก็ขอให้ ระวังโรคต่างๆที่มันเรียกว่าเข้ามาแบบ แบบงงๆแบบสับสนแต่ถามว่าเป็นโรคพื้นฐานไหมใช่มันเป็นโรคพื้นฐานมันยังไม่ได้เป็นโรคที่แบบ หนักๆนะคะอย่างเช่น วิงเวียนศีรษะ บ้านหมุน อาหารไม่ย่อย แล้วก็นู่นนี่นั่นตามภาษาโลกทั่วไปนะคะก็ขึ้นอยู่กับการใช้ชีวิตของเรานะคะนอนน้อยก็ปวดหัวเวียนหัวกินไม่ได้อะพอกินไม่ได้ก็มีผลทำให้โรคกระเพาะกำเริบนะคะพอเราปวดท้องนอนไม่หลับอ้าวก็ส่งผลไปนอนน้อยไปเวียนหัวต่อเนี่ยเป็นลักษณะแบบนี้นะคะถ้ายังไงเนี่ยช่วงนี้ยังเป็นต้นเดือนอยู่ก็ดูแล balance สุขภาพนะคะในการพักผ่อนให้ดีๆนะคะอาหารการกินเรียกว่า ทุกด้านเลย สุขภัณสุขบัญญัติแปดประการเนี่ยที่ว่าดื่มน้ำออกกำลังกายหลับพักผ่อนให้เพียงพอกินอาหารครบห้าหมู่เนี่ยเนี่ยเนี่ยที่เราเรียนกันอะนะคะอันเนี้ยใช้เลยตลอดทั้งเดือนนะคะ ดวงอุบัติเหตุชาวสิงห์เดือนนี้บอกเลยว่า สบายใจมากๆเลยนะคะเพราะว่าอะไรหนึ่งมีเรื่องของเทวดาของท่านนะแม้แต่ครูบาอาจารย์เทพเทวาที่ท่าน บูชาหรือว่าปกปักรักษานะคะ ก็จะช่วยเสริมดูแลเรียกว่า support คุ้มครองคุณแบบที่สุด แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ คนในครอบครัวของคุณก็ช่วยกันดูแลระมัดระวังกันนะ คอยบอกคอยเตือนแบบขับรถขับราช่วยกันมองทางนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยในเดือนนี้เรื่องของอุบัติเหตุก็ผ่านไปได้อย่างราบรื่นค่ะ มาถึงดวงความรักของคนโสดชาวสิงห์กันบ้างนะคะ คนโสด คนโสดจ้าปวดหัวมากนะจ๊ะบอกเลยนะ แต่ว่าอยากจะบอกว่าสัปดาห์สุดท้ายดีกว่า สัปดาห์สุดท้ายของเดือนค่ะ ช่วงแรกไม่ต้องไปสนใจมันค่ะนะคะ แบบเรามีความคิดนะช่วงแรกอะว่าแบบเออหรือฉันจะโสดต่อไปอย่างนี้ดี โอ้มันปวดหัวเห็นเพื่อนแบบ เป็นนู่นนี่นั่นทะเลาะกับแฟนแง่งงอน ฉันไม่อยากจะมีและอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ฉันไม่อยากจะหาละ แต่กลายเป็นว่าพอประมาณปลายเดือนนะคะ ที่สุดท้ายเนี่ยแหละ เริ่มแบบว่ามีผู้ที่แบบ มันนำเสนอดีกว่านะ มีจะเพื่อนฝูงหรืออะไรก็แล้วแต่มานำเสนอบุคคลที่แบบเฮ้ยคุณโปรไฟล์คนนี้ดีมากเลย ลองดูก่อนไหมอะไรประมาณนี้นะคะ ก็จะนำเสนอไม่ว่าจะคุณผู้หญิงหรือคุณผู้ชาย หรือว่าคุณ แอล จี บี ที คิว อ่ะ ทั้งหมดเลยนะ คือเรียกว่าเป็นช่วงสัปดาห์ที่แบบมีคนมาเสนอบุคคลหนึ่งหนึ่งให้อะไรอย่างเงี้ย ไม่ได้เสนอตัวนะนำเสนอคนอื่นให้แบบเฮ้ยแกคนนี้อะไรประมาณนี้หรือว่า คุณป้าอย่างเงี้ยคุณป้ามาจากต่างจังหวัดมาเยี่ยมถามเออแต่งงานหรือยังยังครับ มีแฟนยังยังครับเฮ้ยป้ามีคนนี้นะคนนี้นะเป็นเด็กแถวบ้านน่ารักนิสัยดีเห็นมาตั้งแต่เด็กอะไรประมาณนี้แหละค่ะที่แบบมันนำเสนอโปรไฟล์ให้คุณอ่ะได้พิจารณานะคะยังไงก็พิจารณาไปก่อนนะคะเราไปพิจารณาก่อนก็ได้นะคะ ก็เป็นคนโสดอะเนาะยังไม่ได้ให้ตัดสินใจอะไรนะคะทีนี้มาดูความรักของคนที่มีคู่แล้วกันบ้างนะคะก็ ใช้คำว่าอะไรอะ เหมือนเราก็ถ้อยทีถ้อยอาศัยด้วยความพยายามแบบน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่าฉันพึ่งเธอเธอพึ่งฉันเป็นลักษณะแบบนี้นะคะเพราะฉะนั้นในความที่แบบเราอยู่กันโดยแบบ จะใช้คำว่าอะไรดีนะมันมันไม่ถึงกับแบบว่า รักแบบอืม มันหมดช่วงหวานชื่นนะคะแต่มันเป็นช่วงที่ต้อง น้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่า คือยกตัวอย่างเช่น ถ้าเราทำตัวโวยวายอ่ะ เขาก็จะโวยวายด้วย มันก็บ้านแตกใช่ไหม เพราะฉะนั้นเนี่ย เราก็ต้องทำตัวซอฟๆ เขาก็ต้องซอฟเพื่อให้บ้านมันอยู่สงบสุข คือช่วงเดือนนี้เป็นเดือนที่แบบคนมีคู่นะคะ ชาวสิงห์ มันอยู่ในเรื่องของการคิดเรื่องงาน การใช้ชีวิตซะเยอะค่ะ มันก็เลยทำให้เราอะไม่ค่อยได้มีความหวานให้กันนะคะ มันเหมือนเราลืมเลือนในความรักแบบหนุ่มสาวอะแบบตอนแรกๆเนี้ยมันลืมไปนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยลองหมั่นเติมความสัมพันธ์กันดูนะคะ ในที่นี้ครูตูนไม่ได้แบบอยากจะระบุในเรื่องของเรื่องเรื่องเพศสัมพันธ์นะ แบบเรื่องบนเตียงอะไรแบบเนี้ยนะคะ ตรงนี้เนี่ยพอเราอยู่ไประยะหนึ่งอะด้วยอ่ะครูยกตัวอย่างอะในในวัยของครูอะมันเข้าสู่วัยที่แบบวัยทองกำลังมาอย่างเงี้ยค่ะทุกคนครูเชื่อว่าเรื่องของเอ่อความรู้สึกอะไรแบบนั้นน่ะมันน้อยลงแต่ว่าความรักของเราอะค่ะมันมากขึ้นเพราะฉะนั้นเราก็จะหมั่นเติมถ้อยคำหวานๆหรือว่ากอดกันให้กำลังใจกันพูดจาดีให้กันอะไรแบบเนี้ยนะคะเพื่อที่ว่าให้เราอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขได้นะคะเพราะว่าหลายๆคู่เนี่ยมีความต้องการอะไรแบบนั้นน่ะแล้วพอมันมันหมดไปด้วยวัยนะคะด้วยสุขภาพที่แบบเออมันไม่ไหวอะไรประมาณเนี้ยแล้วอีกฝ่ายไม่เข้าใจนะคะเขาก็บ้านพังเตียงหักครอบครัวร้าวฉานก็มีนะคะแต่ว่าสำหรับชาวสิงห์เนี่ยครูอยากจะแนะนำว่าหยอดคำหวานหวานหรือว่ากำลังใจอย่างเงี้ยให้กันตบไหล่บีบไหล่บีบมือมองตาหอมแก้มอะไรแบบเนี้ยเติมให้กันหน่อยเนาะมาถึงบทสรุปหินอยากบอกอะไรนะคะในเดือนนี้อยากแนะนำว่าให้เน้นเรื่องของการสวดมนต์ภาวนาทำดีอะไรก็ว่าไปนะคะแล้วก็ในเรื่องที่แบบเน้นๆเลยนะก็คือให้ทานนะคะให้ทานกับคนหรือสัตว์ก็ได้ค่ะก็คือให้แหละให้แสดงความเมตตากรุณานะคะสำหรับเดือนนี้ค่ะถ้ามีการเตรียมตัวแบบนี้แสดงว่าในเดือนต่อไปหรือว่าในอีกสามเดือนข้างหน้าก็ได้นะคะเดานะอันนี้จากประสบการณ์ที่ดูมาก็คือหมายความว่าดวงเรามันกำลังจะแบบค่อยๆแบบ เอ่อ แผ่วลงอะนะมันยังไม่ถึงกับตกดิ่งแต่แบบมันแผ่วลงเพราะฉะนั้นหินก็จะเตือนว่าเฮ้ยทำทานได้แล้วนะมันทำทานนะมันจะได้พอหนักเป็นเบาอะไรประมาณนี้นะคะยังไงก็ขอขอบคุณชาวสิงห์แล้วก็ชาวทุกๆชาวทุกลัคนาราศีที่แบบแวะเวียนมาฟังจะฟังให้เพื่อนจะฟังให้ตัวเองก็ขอบคุณนะคะก็การพยากรณ์ในครั้งนี้สิ้นสุดในวันที่สามสิบกันยายนนะคะเดือนหน้าก็มาฟังกันใหม่นะคะ ขอบคุณที่ฟังจนจบคลิปค่ะสวัสดีค่ะ